อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาเบาๆสมองกันบ้างนะนะครับ ใครที่ดูนะครับ SquidGame นี่ภาคสองแล้วนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ดูแล้วไม่อยากโดนสปอยนะเพราะคลิปนี้มีสปอยแน่นอนนะครับ ก็ข้ามไปก่อนนะครับ อันเนี้ยแอดไปติดใจกับเกมที่ สาม ของซีรีส์นะครับ ก็คือเกมจับคู่จะได้ไหมครับ ที่ติ้งติลิงติ้งลิงใช่ไหมที่มีเพลงที่เราติดหูกันมากเลยนะครับ ที่อยู่ในวงกลมนะจะมีการบอกเลขว่าเอ้ยต้องจับคู่กี่กลุ่มนะครับแล้วก็ไปเข้าห้องนั่นเองนะครับ จริงเนี่ยผมเนี่ยทำโพสต์ไปแล้วเนาะว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราเข้าไปเล่นเกมเนี่ยครับโอกาสรอดเนี่ยจะกี่เปอร์เซ็นต์อ่าถ้าสนใจเนี่ยก็ไปลองดูใน Facebook ได้นะในทางเพจได้ครับก็เนี่ยมีการทำนะครับคร่าวๆใน Excel เนาะโดยที่เป็นการจำลองครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติมีการเล่นทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับโอกาสจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขที่ผมได้เนี่ยก็คือเฉลี่ยแล้วจะรอด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเทียบกับจำนวนผู้เล่นที่มีอยู่นั่นเอง แต่เนี่ยครับอย่างที่เห็นเนาะใน Excel เนี่ยผมทำทั้งหมด สิบ ครั้งเนาะแล้วถ้ามีการเล่นเป็นล้านครั้งล่ะอ่าหรือมีจำนวนมากกว่านั้นน่ะตัวเลขตรงเนี้ยครับจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าจะมากขึ้นหรือน้อยลงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสนใจเนาะเลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยต้องบอก assumption นะครับของการจำลองนะครับหรือ simulation ของโจทย์ข้อนี้ก่อนนะก็คือตามนี้เลยนะครับ ห้า ข้อนี้ ข้อแรกครับก็คือจำนวนผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า คนจำนวนการเล่นแต่ละครั้งหรือการจับกลุ่มครับจับคู่เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า รอบ ห้า ครั้งต่อการเล่น หนึ่ง ครั้งนั่นเองก็คือจับ สอง จับ สิบ จับบาบาใช่ไหมตามหนังเลยนะครับแล้วก็จำนวนของการจับกลุ่มของแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะมีตั้งแต่ สอง ถึง สิบ นะครับคือในหนังเนี่ยน้อยสุดคือ สอง ใช่ไหมครับตอนสุดท้ายกับมากสุดคือตอนแรกก็คือจับ สิบ คนใช่ไหมจับกลุ่มใหญ่เลยนะอันนี้ผมก็ assume เนาะว่าเฮ้ยมันก็น่าอยู่ในช่วง สอง ถึง สิบ คนนี่แหละนะครับในการจับครั้งหนึ่ง ข้อต่อมาครับก็คือจำนวนห้องจำได้ไหมว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือห้องมันไม่พอกับคนใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะเซตว่าจำนวนห้องเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ ห้อง และข้อสุดท้ายครับก็คือในกรณีเนี่ยครับจะไม่นับเคสว่าเฮ้ยวิ่งเข้าห้องไม่ทันเวลาหรือว่ามีการแข่งแย่งนะครับคู่กันก่อนนะเพราะในหนังนี่ค่อนข้างจะเดือดมากเลยจะได้ไหมครับตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับอ่ะอันเนี้ยครับผมทำใน Excel เนี่ยสิบ ครั้งใช่ไหมอย่างที่บอกไปเนาะครับได้ค่าเฉลี่ยในการรอด หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยสุดคือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมากสุดคือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คำถามคือนะครับถ้าเรารันหรือจำลองมากกว่านี้ล่ะมากกว่า สิบ ครั้งเป็นล้านครั้งเนี่ยนะครับผลลัพธ์จะแตกต่างไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปลองเขียนโค้ดกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะ challenge ตัวเองเนาะนะก็แนะนำให้ลองกด pause คลิปนี้ดูก่อนนะครับแล้วก็ลองเขียนโค้ดแล้วก็เดี๋ยวมาดูเฉลยกันก่อนเฉลยนะครับแอดก็จะขอบอกก่อนว่าวินาทีที่นะครับผู้เล่น สามแปดศูนย์ ครับหรือสาวผมสั้นนะครับโดนซั่วไปนี่แอดใจสลายเบาๆนะครับโอเคไม่แน่ใจว่าทุกท่านแอบเชียร์เบอร์ไหนหรือเปล่านะครับผู้เล่นหมายเลขไหนก็ลองมาแชร์กันได้นะนะครับโอเคอันนี้ผมก็มาที่ตัวโค้ดกันละนะครับก็เนื่องจากเราจะจำลองมากกว่า สิบ ครั้งหรือเป็นล้านครั้งใช่ไหมแน่นอนครับว่าถ้าทำใน Excel เนี่ยมันไม่ไหวหรอกนะครับดังนั้นก็มาเขียนโค้ดใน Python ดูแล้วกันนะครับ โอเคอันดับแรกครับ ผมก็มีการตั้งนะครับพารามิเตอร์นะนะครับที่ต้องใช้ก็คือตัว num ก็คือจำนวนของผู้รอดชีวิตนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบห้า ไว้นะครับ จำนวนห้องตั้งเป็น room นะครับทั้งหมดทั้งหมด ห้าสิบ ห้องเนาะแล้วก็ left ก็คือจำนวนการเล่นซ้ำหรือการจำลองว่าจะเล่นทั้งหมดกี่ครั้ง นะครับนี้ผมตั้งเซตไว้ว่าเป็นหนึ่งล้านหนึ่งนะครับทำไมถึงเป็นห้อยหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมบอกเหตุผลที่หลังนะ แล้วก็กล่องที่สองนะครับจะเป็นกล่องของ การคำนวณละนะครับว่าเฮ้ยในการเล่นแต่ละครั้งในการจับคู่เนี่ยนะครับจะมีคนรอดทั้งหมดกี่ครั้งในแต่ละครั้งนั่นเองที่เราจำลองกัน เดี๋ยวนี้จะผมมาลง detail ใหญ่ๆนะครับวันนี้ค่อนข้างจะ ลงรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือจะมา plot stat ให้ครับว่าเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ของคนที่รอดน้อยสุดมากสุดและเฉลี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและสุดท้ายก็จะมาพอตตัวกราฟให้ดูนะว่าจำนวนของคนผู้รอดชีวิตเนี่ยครับมันมีการกระจายตัวเป็นแบบไหนนะครับผ่านตัว histogram นั่นเอง อ่ะนี่คือ โครงอ่าโครงสร้างคร่าวๆนะของโค้ดครับในการทำโจทย์ข้อนี้ อ่ะอย่างที่ผมบอกไปครับ กล่องที่ซับซ้อนที่สุดเนี่ยคือกล่องตรงกลางกล่องข้อที่สองในการคำนวณเนาะจำนวนผู้รอดของแต่ละครั้งนะครับอันดับแรกครับเราต้องใช้นะตัว library random นะ ก็คือเพื่อที่การทำการ random เนาะว่าเฮ้ยในการจับคู่แต่ละครั้งเนี่ยจะจับทั้งหมดกี่คนอ่าก็เลยใช้ตัว random มาก่อนนะครับแล้วผมก็สร้างตัวแปร list survive นะครับเพื่อที่จะมาเก็บข้อมูลใส่ใน list ครับนี่ผมใส่เป็นตัวก้ามปูเนาะคือสถานะของ list เพื่อเก็บว่าเฮ้ยในการรอดของแต่ละครั้งเนี่ยจะมีผู้รอดทั้งหมดกี่คนนะครับอย่างเช่นผมซิมทั้งหมดล้านรอบเนาะก็จะรู้ว่าเฮ้ย หนึ่งถึงล้านเนี่ยนะครับมีจำนวนคนรอด เท่าไหร่นะครับในแต่ละครั้งอ่าเก็บไว้ในก้ามปูก้ามนี้นะครับ แล้วตรงนี้ครับก็จะมาเข้าสู่ของการเขียน loop แล้วนะครับในการ simulate กัน loop แรกครับตรงนี้ loop ใหญ่เนาะนะครับทั้งก้อนเนี่ยมันคือ loop ว่าเฮ้ยจะ run ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับหรือจะ run ทั้งหมดกี่ครั้งนั่นเองอันนี้ผมก็จะลองตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งที่ left นะครับแต่ว่าครั้งที่ left คืออะไรก็คือครั้งที่หนึ่งล้านหนึ่งนะครับ ตามตรงนี้นั่นเองเหตุผลที่ใส่เลขหนึ่งล้านนะครับแล้วห้อยหนึ่งเนี่ยนะครับแต่อันนี้ผมบอกว่าจะ run ทั้งหมดล้านรอบเนาะก็เพราะว่าถ้าจำได้ครับว่า in range นะครับใน Python เนี่ยนะครับ เลขสุดท้ายเนี่ยจะถูกหักลบหนึ่งเสมอแปลว่ามันจะ run ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขหนึ่งล้านก็คือทั้งหมดล้านรอบพอดีอ่ะเห็นบอกว่าทำไมต้องใส่เป็นเลขหนึ่งล้านหนึ่งนะนะครับ โอเคอันนี้คือ loop ใหญ่เนาะว่าเฮ้ยเราจะจำลองทั้งหมดล้านรอบนะครับ พอมาลง detail ครับอันดับแรกเนี่ยผมนะครับจะทำการคำนวณก่อนว่าเฮ้ย ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ ทั้งหมดนะครับห้าครั้งเนี่ยสมมติเรามองแค่ครั้งเดียวเนาะการเล่นหนึ่งรอบนะครับ มีห้าครั้งนะครับครับอะไรสับสนเลยนะนะครับห้าครั้งเนี่ยจะมีการ random ให้จับคู่หมดกี่คู่นั่นเองหรืออ่าจับรอบอ่าจับคู่กันยังไงนะนะครับดังนั้นเลยมาเขียน loop ตรงนี้ครับว่า for i in range หนึ่งถึงหกก็คือทั้งหมดห้ารอบนะแล้วก็ทำการ random ครับตัวเลขตั้งแต่สองถึงสิบอย่างนี้ผมได้บอกไป จับเข้าใส่ list ที่เรียกว่า list match ซึ่งผมมาเขียนนะครับ ประกาศตัวแปรก่อน เข้า loop ในการ random นั่นเอง แปลว่าตัวแปร list match นะครับ จะได้ตัวเลข ห้า ชุดเสมอนะครับ ในการจำลองแต่ละครั้งนั่นเองนะครับนะ ถ้าท่านไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะลองรันให้ดูนะนะครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้น สมมตินะครับ นี่ผมอาจจะลดตัวเลขไปหน่อยแล้วกันนะ สมมติผมจะรันสัก ห้ารอบนะครับ ผมจะปิดเครื่องหมายปริ้นอื่นนะที่ไม่ใช้ออกไปก่อน เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับ กดรันนะครับ ตัวพารามิเตอร์ก่อน แล้วก็รันตัวโค้ดชุดนี้ นี่ อย่างนี้ครับก็คือผมนะครับ ให้มันรันตั้งแต่หนึ่งถึงห้าคือสี่รอบใช่ไหมนะครับจำลองสี่รอบ และนะครับปริ้นตัวแปร list match เสมอว่าเฮ้ยในแต่ละสี่รอบเนี่ยนะครับ ต้องจับคู่กันยังไง นี่ก็เห็นได้ว่าจะมีทั้งหมดสี่ชุดใช่ไหมครับ ตัวเลขสี่ชุด โดยแต่ละชุดเนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวเลข ตัวเลขแรกอย่างเช่นบอกว่าเฮ้ยจับคู่ห้าจับคู่เก้าจับคู่แปด สามจับคู่แปดและจับคู่เจ็ดเป็นต้นนะครับ อันนี้หก สิบ สาม สี่ สิบบาบาบาเป็นต้น นะทุกคนน่าจะเห็นโค้ดนะครับว่าเฮ้ยชุดตรงนี้ ทำเพื่ออะไรนะ ก็คือเขียนเพื่อนะครับ หาจำนวนเลขที่จับคู่ในแต่ละครั้งให้ได้ซะก่อน อันนี้ยังไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ อันต่อมาครับที่ซับซ้อนมากขึ้นนะก็คือการคำนวณหาจำนวนผู้รอดแต่ละครั้งครับ อันนี้คือที่มาของโค้ดชุดตรงนี้ อันดับแรกครับทำการนะครับสร้างประกาศตัวแปรตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า list survival pre นะครับ เนื่องจากเรามี list survival เนาะที่บอกว่าเฮ้ยผู้รอด ครั้งอ่าครั้งสุดท้ายนะในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แต่เนี่ยครับเนื่องจาก ในการลองนึกภาพในการที่จะคำนวณว่าว่าว่าเฮ้ยจำนวนคนรอดรอบนี้ได้เท่าไหร่เนี่ยก็คือเราต้องเอาจำนวนคนรอดรอบก่อนใช่ไหมครับ หรือ previous ใช่ไหม ในการมาคำนวณว่าเฮ้ยอย่างเช่น รอบแรกเนี่ยก็คือเอาเลขสองห้าห้ามาหารกับจำนวนของการจับคู่ใช่ไหมครับ อย่างเช่นสองห้าหารสิบอ่าเหลือเท่าไหร่เป็นต้น อันนั้นเนี่ยผมก็เลยตั้งตัวแปรว่า list survival pre ก็คือจำนวนผู้รอดชีวิตนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยนะครับ คือเท่าไหร่ และการเด้งเข้ามาครั้งแรกเสมอเนี่ยจะคือให้มีค่านะครับเท่ากับตัวแปร num หรือจำนวน ผู้รอดนะครับ ที่เข้ามาในการเล่นครั้งแรกนั่นเอง นี่คือครั้งแรกนะ จะเป็นตัวเลขนี้เสมอ แต่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเขียน for loop เนี่ยในการ loop เข้าหา list match หรือ list ที่เก็บไอ้พวกนี้ใช่ไหมครับ ก็จะจับคู่ ห้า จับคู่ เก้า จับคู่ สาม แปลว่าในแต่ละครั้งเนี่ยคือ loop ทั้งหมด ห้า ครั้งเสมอ เพราะว่าในแต่ละชุดนะครับจะเป็นการ random ทั้งหมดเลข ห้า ตัวใช่ไหม พอเราเขียน loop นะครับในการจับคู่ได้แล้วเนี่ยนะครับ อันเนี้ยเราต้องมาเขียนเงื่อนไขครับว่า ถ้าดูในหนังเนี่ยนะครับ หรือตามที่ผมบอกไปเนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะมีปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราต้องคำนึงก็คือเรื่องของจำนวนห้องใช่ไหมครับ เนื่องจากห้องเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบ ห้องตามหนังเนาะ ถามว่า ห้าสิบ ห้องเนี่ยนะครับ จะส่งผลอะไรล่ะนะครับมันก็ส่งผลว่าถ้าสมมติการจับคู่นะครับทำให้จำนวนคู่มันมากกว่านะครับที่รอดนะมันมากกว่าจำนวนห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่นสมมติ สองห้าห้า นะครับ ถ้าผมให้ง่ายๆเนี่ยก็คือจับคู่สมมติจับคู่สองตั้งแต่แรกเลย จะแปลว่ามันจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆใช่ไหม ตรงนี้จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆแน่นอนว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคู่เนี่ยไม่สามารถเข้าไปแย่งอยู่ใน ห้าสิบห้องได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะมีแค่ห้าสิบห้อง ขออภัยนะที่ผมพิมพ์ส่วน ติดไปตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เราต้องมีการเขียนเงื่อนไขว่าเฮ้ย ถ้านะครับ จำนวนผู้รอดเนี่ยนะครับมันมีมากกว่าจำนวนห้อง ก็คือจำนวนคู่รอดมากกว่าห้องเนาะแปลว่าจำนวนคนที่จะรอดครับในรอบ previous เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดก็คือจำนวนห้องคูณกับการจับคู่ในตอนนั้นนั่นเอง อย่างเช่นในเคสเนี่ยครับสมมติหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือห้าสิบคูณสองเนาะ ก็คือห้าสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองหนึ่งร้อยคนที่จะรอดในรอบต่อไป อ่ะนี่คือเหตุผลนะว่ามันต้องเขียนเงื่อนไขเช็ค if else ตรงนี้นะครับเช็คว่ามีจำนวนคนคู่ของรอดเนี่ยนะครับมากกว่าห้องหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็เป็นการหารปกติเลยนะครับก็คือการหารปัดเศษนะก็คือใช้ตัว int นะครับมาครอบไว้แล้วก็หารด้วยจำนวนการจับคู่แล้วค่อยคูณจำนวนกลับนะนะครับตรงนี้แหละที่ทำให้นะครับจำนวนมันหายไปเพราะว่าเราทำการปัดเศษก่อนแล้วค่อยคูณเข้าไปนะครับ เพื่อให้เห็นภาพกันมากขึ้นผมก็จะลอง ปรับเป็นให้ดูนะว่าเฮ้ย มันจะคำนวณยังไงว่าแต่ละรอบเนี่ยนะครับมีคนรอดเท่าไหร่สมมตินี่ผมให้รันเร็วๆนะครับก็ก็คือทำนะครับหนึ่งถึงห้าคือจำลองรันทั้งหมดสี่ครั้งนะนะครับในการเล่นเกม มากดรันใหม่ กดรันตรงนี้ นี่ มันก็เก็บตรงนี้ครับว่าเป็น list นะของ Survivor ที่ผมมาปริ้นนะครับในครั้งสุดท้ายเนี่ยว่าในการเล่นสี่ครั้งเนี่ยมีจำนวนคนรอดเท่าไหร่ก็คือเก้าสิบแปดใช่ไหมครับเก้าสิบห้า สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยเป็นต้นนะครับจากผู้เล่นทั้งหมดสองร้อยห้าในในทุกครั้งนั่นเอง นะครับแต่นี่คือแค่จำนวนสี่รอบใช่ไหมจะโจทย์เราครับคือหนึ่งล้านรอบมาเรามาดูกันครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นหนึ่งล้านเนี่ย ตึ๊บ ตึ๊บนะตามนี้นะครับหนึ่งล้านรอบเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขผู้รอดเนี่ยมากน้อยขนาดไหนนะครับเหมือนกับใน Excel ที่ผมเคยทำไปหรือเปล่า มาลองรันกันนะครับ ตึ๊บ ผมใช้ระยะในการรันประมาณสิบห้าวินะครับก็เสร็จแล้วนะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยมีคนรอดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกราฟกันนะลองดูค่า stat ก่อนนะครับว่าเฮ้ยค่าเปอร์เซ็นต์คนรอดน้อยสุด max สุดและ average เนี่ยเป็นเท่าไหร่กันบ้าง รันต่อ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวว่าครับค่าเฉลี่ยของคนที่รอดเนี่ย น้อยกว่าเดิมอีกนะนะครับถ้าจากโพสที่ผมทำก่อนหน้าเนี่ยนะครับสิบรอบเนี่ยประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้ครับก็อยู่ที่เฉลี่ย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยค่ามากสุดของคนที่รอดเนี่ยคือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับและน้อยสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสามเลยนะครับ ของจำนวนผู้เล่นทั้งหมดเนาะนะที่เข้ามาเริ่มต้น ถ้าเรามาดูนะครับการกระจายตัวนะนะครับผ่านฮิสโตแกรมว่าเฮ้ยในล้านรอบเนี่ยนะครับมีจำนวนคนรอดเป็นไงบ้าง นี่ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าครับกราฟเบ้นะครับเขาเรียกว่าเบ้ขวาเนาะนะครับก็คือในหนักนะครับเทไปอยู่ฝั่งด้านซ้ายกันมากนะจะเห็นได้ว่าในช่วงของหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับมีนะครับบวกกันเนี่ยก็ประมาณ สี่แสน กว่าครั้งก็คือเกินครึ่งแหละใช่ไหมครับเกินครึ่งเนี่ยที่มีผู้เล่นรอดไม่ถึงนะครับ ร้อยคน แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่รอดประมาณสองร้อยกว่าคนนะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการจำลองนะครับสนุกๆเนาะนะครับจากตัวซีรีส์นะครับตัว SquidGame ในเกมจับคู่เนี่ยว่าเฮ้ยถ้าในชีวิตจริงนะมีคนไปเล่นจริงเนี่ยหนึ่งล้านครั้งนะครับจะมีจำนวนคนรอดเท่าไหร่นะครับตัวเลขก็ตามนี้เลยครับ